อยากจะฟังพูดภาษาอังกฤษ เชิญเลยคุณหมอ กล้อง แนะนำตัว
My name is เกตกมลเปรียบสมัย I'm very happy to meet you today and thank you for everyone and I think this is the good day today and I'm thank you.
อืม
<laughs>
อ่ะ
Thank you for giving me the opportunities and thank you for all the work and I will be my best. Thank you all for everyone. <laughs> Thank you.
สวัสดีทุกคนพบเจอและพูดคุยกับฉันอีกแล้วนะในวันนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าในช่วงนี้มีแต่ข่าวร้อนๆแทบจะทั้งนั้นเลยนะทุกคน และเมื่อวานนี้ใช่ปะฉันเห็นมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งที่ถูกแชร์ว่อนในโลกออนไลน์และทุกคนในขณะนี้ก็กำลังพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางกันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียว ก็คือว่าเรื่องราวของหมอเกศที่แบบทุกคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษของเธอ ว่ามันช่างไม่เหมาะสมกับการที่เธอนั้นเป็นถึงศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ได้ใบปริญญามาจากต่างประเทศนู่นนี่นั่น แล้วเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกขุดคุยกันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียว จนกระทั่งหมอเกศเดือดจัดเดือดมาก ออกมาประกาศกร้าวฉันฟ้องทุกคนแน่ใครที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาบูลลี่การศึกษาของฉัน พวกเธอเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี โดนฟ้องแน่ๆจ้าและเรื่องนี้เองฉันก็อยากจะออกมาพูดในฐานะฉันก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศและก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับระบบการศึกษาในต่างประเทศ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ลึกรู้จริง ไม่เคยศึกษาระดับปริญญาโทตรีเอกในต่างประเทศก็เถอะ แต่ฉันก็พอที่จะรู้เพราะว่าฉันอะมีลูกเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ และฉันอะก็แบบมันคันปากมันอดไม่ไหวอะอยากจะออกมาพูดขอหน่อยเหอะ จริง ๆ แล้วก็ฉันก็เห็นหลาย ๆ คน ทั้งหลายฝ่ายเหลืองส้มแดง ทุกสีอะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเฮ้ยมันชักยังไงกัน มันใช่หรอเอ๊ะ อะไรยังไง ซึ่งก็แน่นอนว่านี่เลยตัวท็อปตัวแม่ของเรา อาจารย์ปวินชัชวาลย์พงศ์พันธ์ทุกคน แกก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆ ถึงแม้ว่าแกจะเป็นฝ่ายตรงกันข้ามที่ชอบออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไทยก็เถอะ แต่เรื่องนี้รู้ไหมว่าทุกฝ่ายทุกสี แม้แต่คุณเข็มเอง คุณทอม ฝ่ายสลิ่มหลาย ๆ ฝ่ายก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันแบบเฮ้ยทุกคนมันเห็นกันอยู่อะมันใช่หรอจริงป่ะ แม้แต่เพจดราม่าแอดดิกเพจที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวทุกข่าวสารตัวท็อปก็ยังได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเอ๊ะมันชักจะยังไงกัน เรียกว่าในขณะนี้ทุกฟีดข่าวต่างก็แชร์เกี่ยวกับเรื่องราวของหมอเกศกันอย่างหนักมากกันเลยทีเดียว เรียกว่าถูกขุดคุยกันอย่างหนักมาก แต่เรื่องนี้สังคมจะทำอะไรได้ไหมนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไป โดยอาจารย์ปวินแกก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ประมาณว่า ประเด็นก็คือว่าคนที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกในระดับดีกรีที่สูงถึงปริญญาเอก แต่พูดภาษาอังกฤษแทบจะไม่ได้เลย อันนี้มันบอกอะไรเรามาก เกี่ยวกับความปลอมของอีหมอคนนี้ คือคนจะไปเรียนแบบนั้น มึงจะต้องสอบวัดระดับภาษาอังกฤษก่อน และจะต้องสอบให้ได้เกณฑ์ที่มหาลัยเขาตั้งเอาไว้ และนอกจากนั้นการเรียนปริญญาเอกไม่ใช่เรียนแค่ 3-4 เดือน แต่แม่ง 3-4 ปีเลยนะ และในระหว่างนี้ มึงก็จะต้องอ่านหนังสือฝรั่งเป็นตันๆ ทำวิจัย fieldwork เข้าร่วมการสัมมนาระหว่างประเทศ ต้องคุยกับที่ปรึกษาเรื่อยๆ ต้อง present งานเรื่อยๆ อัปเดตการเขียนวิทยานิพนธ์ และสุดท้ายก็ต้อง defend เป็นภาษาอังกฤษ คนที่เขาผ่านแบบนี้มาแล้ว แต่พูดอังกฤษออกทีวีอ่อนกว่าเด็กมัธยม สมควรให้คนเขาด่าว่าปลอมค่ะ ก็คือหลังจากที่หมอเกศได้มาออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์อ่ะ แล้วแกก็ได้ออกมาพูดประเด็นเกี่ยวกับการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งพอหลังจากที่ฉันได้ฟัง skill ภาษาอังกฤษของหมอเกศแล้วว่า ฉันก็แบบอึ้งหนักมากเลยว่าเฮ้ย แกมี skill ภาษาอังกฤษแค่นี้เองเหรอ ก็คือสงสัยแต่แรกแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าพูดอะไรอะเนอะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหาว่าเราออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมากเกินไปหรือเปล่านู่นนี่นั่น blah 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 มันไม่น่าจะใช่นะแต่พอหลังจากนั้นอะชาวโซเชียลก็ขุดยับเลยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า มันเอ๊ะ ก็คือฉันไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอเมริกาเลยนะว่ามีการซื้อขายวุฒินู่นนี่นั่นมีการทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือฉันไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอเมริกา แต่ในวันนี้ฉันอยากจะออกมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับปริญญาเอกในต่างประเทศนิดนึงก็คือแบบอันนี้มันสะกิดใจเอ๊ะมากก็คือว่าที่ต่างประเทศส่วนใหญ่เลยนะทุกคน ถ้าคุณจะจบปริญญาจะเรียนปริญญาของเขาได้จริงๆเนี่ยยากมากแล้วก็เงินซื้อไม่ได้นะทุกคน ทุกคนจะต้องผ่านการสอบวัดระดับเข้าไปให้ได้ ถึงแม้แต่เป็นคนที่นี่ก็เถอะจะเป็นคนเบลเยียมแท้ๆเลยภาษาเป๊ะๆเลยอะ การที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศอะไม่เหมือนบ้านเรานะที่ว่ามีเงินแล้วจะเรียนได้จะเลือกเรียนนู่นนี่นั่นได้อะ ไม่จริงเลยทุกคนยากมากๆ เพราะว่าเราอะมีลูกหลานอยู่ที่ต่างประเทศเป็นคนเบลเยียมแท้ๆอะ ก็ไม่จบปริญญานะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเงินส่งนะ คือเขาไม่สามารถสอบได้ เขาไม่สามารถสอบวัดระดับผ่านไปถึงระดับนั้นได้ คือเขาจะให้เราเรียนตามที่เราสอบได้ ถ้าเกิดคุณได้สายวิชาชีพ คุณก็จะต้องไปสายวิชาชีพ ฉันพูดถึงเบลเยียมนะ แต่ที่อเมริกาหรือที่อื่นฉันไม่แน่ใจ แต่ที่เบลเยียมอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แต่ฉันคิดว่าอเมริกาก็น่าจะเป็นนะ อย่างกรณีวุฒิของหมอเกศที่หลาย ๆ คนต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่ใช่วุฒิที่จบจากมหาวิทยาลัยจริง ๆ นะ มันเป็นแค่เหมือนของคนต่างด้าวเขามาซื้อวุฒินู่นนี่นั่น ก็ ฉันก็คิดว่ามันก็น่าจะคล้ายๆของเบลเยียมหรือเปล่าที่มีเหมือนโรงเรียนอบรม ภาษาเป็นภาษาที่3อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปวัดระดับ เพื่อที่จะไปเรียนในอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้วุฒิแล้วก็มาทำงานที่ประเทศนี้อะไรประมาณนี้แต่คือการซื้อขายวุฒิที่เบลเยียมไม่มีอยู่แล้ว ซึ่งฉันก็ไม่รู้ในเรื่องของอเมริกาแต่ฉันอยากจะออกมาพูดนิดนึงในเรื่องของการเรียนปริญญาเอกโทตรีหรือปริญญาอะไรก็แล้วแต่ที่ต่างประเทศอ่ะเป็นเรื่องที่ยากมากๆทุกคนเป็นอะไรที่เข้มงวดแล้วก็เงินซื้อไม่ได้นะถึงจะมีเงินคุณจะไปเลือกเรียนนู่นนี่นั่นอ่ะไม่ได้คุณจะต้องไปสอบแข่งกับเขาให้ได้จริงๆแต่ก็คือว่าถึงแม้คุณจะเป็นคนต่างชาติก็เหอะถ้าคุณสามารถเรียนได้อ่ะคุณก็สามารถไปแข่งสู้กับเจ้าของภาษาได้เลยนะก็คือเป็นการเรียนที่ professional มากๆในต่างประเทศอะทุกคน แล้วถ้าคุณจบได้จบปริญญาในต่างประเทศจริงๆนะคือคุณจะต้องเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆภาษาถ้าระดับปริญญาเอกเนี่ยนะโอ้โหภาษาคุณจะต้องสุดยอดอะ จะต้องเป๊ะเป๊ะเวอร์คือคุณจะต้องเป็นคนเก่งจริงๆอ่ะถึงจะจบในระดับปริญญาตรีในต่างประเทศได้โดยเฉพาะในเบลเยียมอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากมากทุกคนขนาดคนที่เนี่ยยังเรียนไม่ได้เลยต้องไปสอบแข่งกับเขา ไปเรื่อยๆวัดระดับไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนกับว่า ถ้าเราจะไปเรียนปริญญาเราก็ต้องไปสอบเข้าถ้าเราไม่ได้เราก็ต้องไปสายอาชีพอะไรประมาณนี้คือญาติที่เมืองไทยก็มักจะพูดนะว่าส่งลูกหลานนะให้จบปริญญานะอย่าให้เขา ไปเรียนสายอาชีพนู่นนี่นั่นก็คือจะมีความฝังหัวแบบคนไทยว่า จะต้องให้ลูกหลานเรียนจบปริญญานะฉันก็จะอธิบายกับที่บ้านว่าเฮ้ยระบบการศึกษาที่ต่างประเทศอะมันไม่ใช่ถ้าเราเรียนไม่ได้อะก็ไม่สามารถที่จะไปเรียนปริญญาได้เขาไม่ให้เรียนถึงจะมีเงินมากแค่ไหนอะคุณเรียนไม่ได้เขาก็จะไม่รับคุณเข้าไปเรียนนะมหาลัยอะคือคุณจะต้องเก่งจริงๆหัวกะทิจริงๆภาษาคุณจะต้องแบบ perfect แบบ expert อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คือฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสังคมออกมาวิพากษ์วิจารณ์หมอเกศกันอย่างหนักมากในขณะนี้แล้วก็คืออีกหนึ่งประเด็นเลยก็คือตัวท็อปตัวแม่แห่งวงการคือจะเป็นตัวท็อปตัวแม่แห่งวงการสลิ่มหรือเปล่าไม่รู้อะคุณเข็มทุกคนได้ออกมาเปิดราคาเทียบวุฒิมหาวิทยาลัยในต่างประเทศโอ้โหพอฉันฟังเรื่องนี้แล้วฉันก็ช็อกหนักมากเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะที่อเมริกาโอ้แบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือเป็นการเปิดโลกทัศน์ของฉันจริงๆนะ คือฉันคิดว่าเอ้ยอเมริกามันน่าจะเหมือนเบลเยียมหรือเปล่าระบบการศึกษามันน่าจะคล้ายๆกันนะมันมีการเทียบวุฒิแบบนี้ด้วยไงสำหรับคนอพยพต่างด้าวที่เขามาอพยพเข้าประเทศแล้วก็ต้องการที่จะเทียบวุฒิแล้วมาใช้เอามาใช้เพื่อการทำงานทุกคนอันนี้น่าสนใจแล้วก็ฉันก็อยากจะให้ทุกคนได้ฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะ
พี่ทอม คุณทอมเครือโสพลนะคะ ก็ได้โพสต์ในเพจสีฟ้านะคะ เมื่อประมาณแบบครึ่งชั่วโมงที่แล้วแหละ เข็มก็ไปเห็นมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าใครอยากได้ปริญญาจ่ายตามนี้เลยครับ นี่ แล้วเข็มก็แบบว่า ขอกดเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ เฮ้ย จ่ายเงินจริงๆด้วยอ่ะ นี่มีค่าเมล ค่าส่งปริญญา Authorize Report Fee มี อุ้ยเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ รวมๆแล้ว Comprehensive Report อ๋อ ก็จะแบบว่า มีแบบ service ต่างๆค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่สดๆร้อนๆเลยอ่ะ มีโปรแกรมเยอะมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวเข็มขอกดเข้าไปดูเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะคะ คืออย่างนี้ มันเป็นเหมือน เทียบวุฒิน่ะ เออ คืออย่างนี้ มันเหมือนออก license ให้อ่ะ เออ คือสมมุติว่าเข็มนะคะ เข็มไปเรียนที่มหาวิทยาลัยหนึ่ง หรือว่าไปเรียนแบบอะไรมาสักอันหนึ่งอะนะ แล้วเข็มก็อยากจะแบบว่าหางานทำเหมือนเข็มเป็นผู้อพยพที่อเมริกาอย่างเงี้ย เออ เป็นแบบต่างด้าวอ่ะ แล้วเข็มก็อยากหางานทำเข็มต้องมีวุฒิใช่ไหมคะ เข็มก็ต้องแบบสมมติว่าเข็มจบนาฏศิลป์อย่างเงี้ย สมมติ แล้วเข็มก็อยากจะได้วุฒิที่อเมริกา เข็มก็ยื่นไปโดยการแบบจ่ายตังค์นี่แหละ ขอ license ว่า เนี่ย เทียบให้หน่อย เขาก็จะบอกว่า เออ เนี่ยที่คุณเรียนมาเนี่ยนะ เรียนรำไทยมา10 ปีเนี่ย เทียบเท่าปริญญาเอกนะอ่ะคุณได้ปริญญาเอกก็วุฒิคุณก็เทียบเท่าปริญญาเอกค่ะ ประมาณนี้ เฮ้ย อย่าฟ้องกันนะเว้ย มันไม่ใช่ปริญญา มันคือวุฒิแบบเทียบเท่าอะค่ะ คือมันก็จะมีตัวเล็กๆ เขียนว่าแบบ มันคือเทียบวุฒิเฉยๆอะไม่ได้ได้ปริญญาจากต่างประเทศนะ ไม่ได้ปริญญาจากแคลิฟอร์เนียนะ มันคือการเอาวุฒิเราอะไปเทียบเพื่อหางานอะจริงๆอะมันเอามาบอกไม่ได้นะ ว่าเราจบจากที่นี่อะเฮ้ยจริงๆไอ้เดี๋ยวไปดูมาให้อีก
ทุกคนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังคลิปของคุณเข็มไปแล้ว โอ้โห ทีนี้ตาสว่างกันหรือยัง แต่พูดไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวโดนฟ้อง ก็คือแบบที่ต่างประเทศอ่ะ ฉันจะออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่งว่า เรื่องการที่เราจะเรียนจบมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แล้วคุณจะต้องเป็น professional มากๆ คุณจะต้องการันตีให้มหาวิทยาลัยนั้นได้เห็นว่าคุณน่ะจบมาจากที่นั่นจริงๆ คุณจะต้องแบบเก่งจริงๆอ่ะ มันไม่เหมือนบ้านเรานะที่มีเงินแล้วก็จะเข้าไปเรียนได้เลือกเรียนนู่นนี่นั่น อุ๊ย ฉันอยากจะไปเรียนเป็นวิศวกร ฉันอยากจะไปเรียนแพทย์นู่นนี่นั่น ไม่ใช่เลยที่ต่างประเทศคุณจะต้องเป็นหัวกะทิแล้วคุณจะต้องเก่งจริงๆเท่านั้นคุณถึงจะเรียนได้ เรื่องเนี้ยฉันยืนยันอีกเสียงเลยว่าคุณจะต้องแบบเป็น professional จริงๆ แล้วการเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย คือฉันฟังแล้วฉันก็งงอ่ะ มันมีด้วยเหรอ ไม่งั้นอ่ะฉันจะไปสมัครเลยนะ กูอยากได้วุฒิศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มากๆเลย ก็คือแบบ งงอ่ะ คือฉันอ่ะ จากตัวฉันเองอ่ะ ฉันก็ต้องเอาวุฒิจากเมืองไทยมาเทียบนะ แล้วก็ต้องมาเรียนเป็นวิชาชีพที่นี่ต่อกว่าจะได้วุฒิของที่เนี่ย คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะมาเรียนมหาวิทยาลัย เป็น professional แข่งกับเขาอะยากขนาดคนที่นี่เขาเกิดแล้วโตที่เนี่ยเขายังเรียนกันไม่ได้เลยมันเป็นอะไรที่แบบ ยากมากๆแข่งมากๆที่ต่างประเทศเรื่องที่จะแบบ เราจะเรียนสูงจริงๆแต่ว่า ในเรื่องของการทำงานที่ต่างประเทศอ่ะจะเปิดกว้างแล้วก็มีการทำงานที่หลากหลายในทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้รับการเคารพแล้วก็ได้ฐานเงินเดือนที่ใกล้เคียงกันเป็นระบบที่ดีอะนะแต่ในวันนี้เราจะมาเจาะประเด็นของหมอเกศกันเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเฮ้ยมันเป็น จากที่ฉันตอนแรกก็จะไม่สนใจนะไม่อยากจะออกมาพูดเดี๋ยวจะหาว่าเป็นอีพวกบ้าการเมืองออกมาวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ย จนแบบหลายฝ่ายทุกสีออกมาพูดกันอย่างหนักมากออกมาพูดถึงเรื่องนี้ประเด็นนี้ทุกสีทุกฝ่ายทุกฝั่ง ออกมาขุดคุยอ่ะฉันก็อดไม่ได้ที่จะออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ในเพจดราม่าแอดดิกก็ได้ออกมาแชร์ถึงเรื่องนี้เอาไว้แบบว่า ได้อย่างสนุกสนานเมามันมากๆเลยนะทุกคนว่าคนดังแฉเพียบหลังมอแคลิฟอร์เนียกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้ออกใบปริญญานี้มาจากตัวสถาบันแต่เป็นการนำปริญญาที่มีมาเทียบกับของสหรัฐอเมริกา California University FCE แค่ให้บริการเทียบวุฒิเท่านั้นแถมยังเผยว่าจ่ายแค่ 8,467 บาทอีกด้วยนะทุกคนก็สามารถเป็นด็อกเตอร์ได้แล้วโอ้โหอะไรมันจะง่ายกันสักขนาดนั้นเฮ้ยฉันก็น่าสนใจเราไปเทียบวุฒิกันดีกว่าไหมทุกคนพวกเราจะได้ออกมาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เป็น professional กันทุกคนไม่ต้องมาทำงานไถนากันอยู่อย่างนี้จริงไหมล่ะทุกคนไปเป็น professional กันเลยก็คือในเพจดราม่าแอดดิกก็ได้ออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะว่าจากเว็บ CUFCE มีบริการทำบัตรเทียบวุฒิด้วย 65 เหรียญเพียงเท่านั้น โดยเขาได้ระบุว่าการทำบัตรเทียบวุฒิจะช่วยลดความยุ่งยากและการกระอักกระอ่วนเวลาคุณจะมาสมัครงานในอเมริกาแล้วถูกถามเรื่องวุฒิการศึกษาโดยส่งบัตรนี้และนำเอกสารจาก CUFCE ให้ทางผู้สัมภาษณ์งานหรือติดต่อกับหน่วยงาน อ๋อมันมีการทำแบบนี้ด้วยเหรอที่อเมริกาฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ยทุกคนว่า ง่ายดีว่ะไม่เหมือนที่เบลเยียมที่เบลเยียมยากมากทุกคนต้องไปเรียนภาษานู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องไปเรียนให้ได้ต้องไปเรียนอบรมให้ได้วิชาชีพของเขาจริงๆหรือเราจะไปเทียบวุฒิก็เถอะเทียบวุฒิแล้วนะไม่ได้ภาษาก็ยังไม่ได้งานนะต้องไปอบรมเรียนวิชาชีพให้เหมือนเจ้าของภาษาเขาอีกนู่นนี่นั่นยากมากๆก็คือแบบไม่มีการซื้อขายวุฒิไม่มีการ ทำแบบนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยก็คือเป็นการเปิดโลกทัศน์ฉันเลยนะเนี่ยว่ามันมีการทำแบบนี้ด้วยนะและปริญญาแบบนี้ก็ไม่ใช่แค่หมอเกศนะที่ได้ใบปริญญาแบบนี้ก็คือก่อนหน้านี้คุณธรรมนัสพรหมเผ่าก็มีปริญญาแบบนี้จบมาจากที่เดียวกันทุกคนเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ๊ยอะไรวะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอโอ้โหเป็น professional กันหมดเลยประเทศไทยมีแต่คนเก่งๆเนอะโอ้โหดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปชาวโซเชียลต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ขุดคุยถึงเรื่องนี้กลายเป็นการเปิดโลกทัศน์ฉันไปในตัวเลยทุกคนก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่ตลกอะทุกคนทุกคนลองนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณพิธาตอนนั้นสิตอนที่คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ปะแล้วหลายฝ่ายก็มาขุดคุยใบปริญญาของคุณพิธาว่าจบมาจากมหาวิทยาลัยของแฮร์รี่พอตเตอร์จริงไหมบาบาบาถูกขุดคุยกันไปต่างๆนานาแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็จนมุมด้วยหลักฐานเพราะว่าคุณพิธาแกจบมาจริงๆแก เรียนจบมาจริงๆภาษาแก expert แก professional จริงๆแกได้รับการยืนยันจากมหาวิทยาลัยที่อเมริกาว่าแกจบจากที่นี่จริงๆแล้วก็ข้อมูลจากมหาวิทยาลัยก็หาได้อะไรใช่ไหมล่ะซึ่งแบบของหมอเกศอะหลายคนก็เข้าไปขุดคุยแล้วว่าเฮ้ยมันหาไม่เจอนะข้อมูลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แปลกดีอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่แบบว่า มันทำได้ด้วยเหรอมันช็อกโลกนะนู่นนี่นั่นคุณอยากจะให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหรอสังคมวิพากษ์วิจารณ์แบบเนี้ย คุณรับได้เหรอถ้าคุณรับได้ฉันก็รับได้นะจริงถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เขารับได้อะแล้วคุณไปวิพากษ์วิจารณ์อะแล้วคุณจะทำอะไรได้อะถูกไหมล่ะก็เป็นแค่เรื่องที่เราจะต้องวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ขุดคุยกันไปว่า สังคมบ้านเรามันเป็นแบบนี้จริงๆก็อย่างกรณีของคุณทักษิณนะเห็นปะ ไม่ติดคุก สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ขุดคุยกันอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ทุกวันเนี่ยก็ยังอยู่อย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องยอมรับกันไปก้มหัวก้มหน้าก้มตารับกรรมกันต่อไปอะไรประมาณนี้นะทุกคนและในวันนี้ฉันก็ต้องขอจบเรื่องราวในวันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย